สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 สิงหานะครับ พบกันกับเพจหุ้นรายวัน Daily Stock กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ประชุมทั้งวันเลยยุ่งมาก เปิดมาดูอีกทีโอ้โห ตลาดลบเละเทะนะครับ ต่างชาติฝรั่งขายมา 5,000 กว่านะครับ ขายอะไรขนาดนี้ รับไว้นี่คือเมารับไว้เลย กองรับไว้นิดเดียวโบกรับไว้นิดเดียวนะครับ เมาก็เป็นผู้รับเหมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ เฮ้ย กลายเป็น ตอนแรกจะทำเป็นเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้น วันนี้โดนฝรั่งทุบซะเละเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยกองทุนซื้อไปซื้อดันตลาดไป วันนี้เจอฝรั่งขายใส่นะครับ ก็ต้องลองมาดูว่าเกมพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เท่าที่ดูภาพยังเป็นมองลงนะครับ เพราะว่ายังไม่ผ่าน trend line เส้นนี้ไป คือมันต้องควรจะต้องไปยืนเหนือ 1,554 หรือ 1,560 ให้ได้นะครับ ถึงจะมองภาพเป็นบวก แต่ว่าเนี้ยเขาตบลงอีกแล้วนะครับ ก็มีโอกาสลงไปได้ถึง ถ้าเกิดมันหลุด 530 ไปแบบนี้นะครับ ก็ลองดูว่าจะไป test low เดิมไหมนะครับ ถ้าปิดต่ำกว่า low เดิมก็แย่เลยนะครับ ไปเจอกัน 1,500 แน่ๆ แต่ว่าถ้าไม่ต่ำกว่า low เดิมก็ลุ้นกันว่าจะมีโอกาส rebound แรงๆไหม เพราะว่ากองทุนจริงๆซื้อต่อเนื่องมา 2-3 วันเนี่ยแล้วก็มาโดนกอง ฝรั่งขายนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะยังไง เขาอาจจะ ดันต่อเพื่อ ให้ set เนี่ยมันผ่านไป เป็นภาพบวกให้เปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้น อาจจะลากให้เมาตายใจไปถึง 1,600 แล้วค่อยทุบทีเดียวนะครับ ก็เรา ยังไงทำแผนไว้2ทางแล้วกันนะครับ มันลง มองลงเยอะกว่า แต่ว่าก็อยากให้เผื่อว่าถ้ามันปรับเป็นขึ้นแล้วจะยังไงด้วยนะครับ ยังไงพวกเราลองวางแผนดูทั้ง2ทาง แต่ว่าถ้าลดพอร์ตได้ก็ดีอย่างที่บอก ถ้าลงไปถูกๆ เราก็จะได้ซื้อ ถ้าเกิดมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็จะได้ มีกระสุน นะครับ sun เราออกจากแผนไปแล้ว เพราะว่า เปิดให้ดูก่อนนะครับ ก็ทำได้ถึงเป้าที่เราคาดไว้คือ 8.9 ใครถือลุ้นต่อก็ลุ้นไป แล้วก็คิดว่าวันนี้อาจจะขายมาแล้วก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสไปได้ถึง ไฮเดิมอะประมาณ9บาท40 test ยึกยักยึกยัก แล้วก็อาจจะมีไปถึง 10 บาทได้อยู่นะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ ใครไม่ชอบความเสี่ยงก็ขายทำกำไรเลย ocean นี่ผมจะเอาออกแผนแล้วนะครับ มัน sideway มาอย่างนี้ แต่ว่ามันยังไม่ออกอ่ะ มันยังไม่หลุด ตัว trend line ยังไม่หลุด cut loss เราอ่ะ ใครทำตามแผนก็ Follow แผนเราไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทำให้การอึดอัดของหุ้นของรายใหญ่ที่เขาไม่เล่นเนี่ยมาทำให้เราออกจากแผนได้ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าโอเคตัวนี้ sideway มาหลายวันแล้วยังไม่ perform แล้วมีตัวอื่นที่เราคาดว่าน่าจะดีกว่านะครับ ก็ เปลี่ยนไปเข้าได้นะครับ kerry นะครับยังอยู่ในทรง ที่ถือลุ้นได้นะครับ ก็ใครเข้าตั้งแต่ 40 ก็ยังมีกำไรอยู่ยังไม่เสีย แต่หุ้นยังไม่เสียทรงนะครับ แต่หุ้นนั่นคือมีขึ้นมีลงแบบ แต่ว่าเทรนด์มันยัง กำลังเปลี่ยนเป็นขาขึ้น ถ้าหลุด 40 ก็อาจจะเป็นภาพที่แย่นะครับ ตอนแรกใครเข้า 40 แล้ว stop loss 37.5 ตอนนี้ราคาปรับขึ้นมาเป็น เกือบ 43 แล้วถ้าลงไปเนี่ยกลับไปแกว่งลงที่ 40 อาจจะลองดูว่าขายครึ่งหนึ่งแล้วก็ถืออีกครึ่งหนึ่งไว้ลุ้น ก็ได้นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในตลาดขาลงแบบนี้ โอเค sun ocean kerry แล้วก็ตัวใหม่ที่เรา เข้ามาเป็น glocon นะครับ glocon ก็ยังอยู่ในแผนนะครับ มาแบบ ocean เลยนะครับจึ๊กยักยึกยักยึกยัก ยังไม่ยอมไปไหนสักทีนะครับ ก็ยังตามแผนกันได้ ถ้าเกิดหลุด 1.2 ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าจุด stop เราก็ยังเป็นประมาณ 1.15 นะครับ ก็เฝ้าเขาต่อไปนะครับ ที่แปลกก็คือหุ้นพี่น้องกันนะครับ คุณหลุยนะครับ ก็เป็นเจ้าของเหมือนกัน ผู้ถือหุ้นใหญ่ใน glocon แล้วก็ triton นะครับ แต่ว่า triton เนี่ยเราแอบมองมา แล้ววันนี้เนี่ยเราก็เฝ้าราคาเขาที่ 0.25 นะครับ เพราะว่ามันเลียด 0.24 กราฟฟอร์มตัวมาสวยรับอยู่ที่ 0.24 แล้วก็ เมื่อวานได้ ปิดขยับมาที่ 0.25 แล้ววันนี้เปิดมาที่ 0.25 เราคิดว่าหุ้นนี้มีความน่าสนใจมากๆนะครับ แต่สุดท้ายเรา ทีมเราเนี่ย มีเข้าทันบ้างเข้าไม่ทันกันบ้างนะครับ ใครเข้าไปทันวันนี้ก็โชคดีเลย ได้ไปลุ้นขายที่ ceiling เลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะยังถือต่อนะครับ บางท่านขายทำกำไรไปแล้ว แต่ตัวนี้เราไม่ได้เอาเข้าแผนแต่มาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยเป็นหุ้นพี่น้องกันกับ glocon ที่เรา อยู่ในแผนเราก็ตาม glocon อยู่ แต่ตัวนี้เราก็ตามด้วย แต่ไม่คิดว่ามันจะ พุ่งไปที่ triton ก่อนกะว่าจะทำกำไรตัว glocon แล้วค่อยมาเล่นตัว triton แต่ว่ากลายเป็นว่าไม่ทันแล้วนะครับ triton ไปก่อนอีกนะครับ ตัวใหม่ที่เข้ามาในแผนนะครับ Origin Property นะครับ ก็เดี๋ยวเล่าแผนให้ฟังนะครับ โอเค ก็ สัญญาณซื้อมาแล้วนะครับของ Super Trend หุ้นเนี่ยเป็นหุ้นขาขึ้นพักตัวพักฐานนะครับ แล้วกราฟเนี่ยมาทำย่ำที่ แนว trend line นะครับ ย่ำอยู่แล้วทำเป็น double bottom นะครับ พุ่งกลับไป ทะลุตัว แนวต้านที่ 9 บาท สวยๆเมื่อวาน วันนี้เปิดมา ถูกทุบลงมาอีกแล้วนะครับ บางท่านอาจจะถ้าเข้าไปแล้วตอนเปิดเนี่ยแต่ตอนนี้ต้อง cut loss ไปแล้ว แต่ว่าถ้าใครเข้ารอ confirm ราคาตอนเย็นเนี่ยเข้าไปที่ 9.1 ก็จะได้ราคาที่ดีนะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้หลุด 9 หลุดลงไป 9 บาทไปปิด 9 บาท นี่ก็อาจจะต้องพิจารณาทำ stop loss ไปนะครับ เป้าเรา 9.7 นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ถ้าวันพรุ่งนี้ยังไม่ออกจากแผนวันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะมาเล่าพื้นฐานให้ฟังนะครับ โอเค Origin เอ๊ะ มีอะไรอีกนะครับ ที่เราให้ไว้ Origin Kiss นะครับ rojukiss ขายเครื่องสำอาง โอเค Kiss เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ เมื่อวานปิดไปที่ 10.8 นะครับ เราบอกว่าราคานี้จริงๆก็เข้าได้นะครับ วันนี้ถ้าใครเข้าตั้งแต่เช้าก็ มีโอกาสเกือบจะ stop loss นะครับ ไม่รู้ว่าใคร stop ไปหรือยังนะครับ แต่ถ้าใครยังแล้วรอ confirm ราคาช่วงเย็นนะครับ ก็จะได้เข้าไปที่ราคาประมาณ 10.5 หรือ 10.4 ที่ตรงแนว stop loss เลยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ risk return ก็จะดีขึ้นนะครับ ใครเข้าไปแล้วก็ลองตามแผนดูนะครับ ถ้าตัวนี้พรุ่งนี้ยังไม่ถูก stop loss ออกจากแผนเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะมาทำคลิป อธิบายเรื่องพื้นฐานให้ฟังนะครับ ว่างบเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วขายเครื่องสำอาง ขายในห้างแล้วเจอโควิดไปเป็นยังไง เรามุมมองเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกตัวนะครับ proen นะครับ proen ตัวนี้ เมื่อวานเราแจ้งไว้ว่าจริงๆเนี่ยปิดไปที่ประมาณ 7.25 เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยวันนี้เรารอเขา น่าจะย่อนะ เรารอให้เขาย่อลงมาแล้วค่อยรับที่ประมาณ 7.2 หรือ 7 บาทนะครับ วันนี้ใครรออยู่ ก็น่าจะได้ของนะครับ ไปแล้วที่ราคาที่ดีขึ้นกว่าปิดเมื่อวานด้วยนะครับ บางคนอาจจะได้ไม่ถึง 7 นะครับ ก็จะได้ 7.1 7.15 7.2 นะครับ วันนี้วิ่งไปถึงประมาณ 7.4 แต่ก็ถูกแรงขายกลับลงมา เพราะว่าแถวนี้มีวอลุ่มคนที่เคยถือดอยอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไป กวาดซื้อมาจากตรงโลเดิมเนี่ย แล้วก็มาทำกำไรระยะสั้นไปแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครเข้าไปวันนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามาลุ้นกัน เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย proen จะเป็นวันสุดท้ายที่ติด cash balance นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ volume ไม่ผิดปกติก็น่าจะหลุดออกจากคุกแล้วนะครับ แล้วถ้าหลุดออกจากคุกก็ไปลุ้นดูว่างบเขาเนี่ยจะดีหรือไม่ดีแค่ไหนตามที่เราคาดไว้ ถ้างบดีเนี่ยเชื่อว่าหุ้นตัวนี้ก็มีโอกาสวิ่งนะครับ พรุ่งนี้ถ้ามันคนมาเก็งซื้อกันว่าจะหลุด cash balance เนี่ยราคาจะมีขยับขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้ปิดไม่ได้สวยมากแต่ก็ไม่ได้แย่เลย ก็ยกโลอะไรขึ้นมานะครับ ถ้าพรุ่งนี้เปิดไปเท่าเดิมแล้วก็ไปปิดเขียวที่สูงกว่าประมาณ 7.5 ก็น่าจะสวยงามนะครับ ถือว่าจะทำภาพที่ดีและอาทิตย์หน้าก็มีโอกาสจะพุ่งไปเทสได้ถึงประมาณ 8.2 ที่เราทำเป้าไว้นะครับ ตัวนี้ที่คัดกันมา เราก็คัดมาจากสัญญาณซื้อสัญญาณขายนะครับ ถ้าเกิดมีแนวรับที่ชัดเจนมีสัญญาณซื้อเข้ามาแล้ว แผนในการซื้อจังหวะราคาที่เราเข้าเนี่ยมีค่า risk reward ที่ดีนะครับ อยู่ประมาณมากกว่า 3 หรือ 4 ขึ้นไปก็จะดีนะครับ ตัวนี้มันเป็นเรื่องการจำกัดความเสี่ยงนะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องจำกัดความเสี่ยงตัวที่เห็นได้อย่างชัดเจนวันนี้นะครับ คือหุ้น 7 Up นะครับ ตัว 7 Up เนี่ยเป็นที่พูดถึงกันมากเลยเป็น Talk of the Town นะครับ หุ้นเนี่ยปิดที่ฟลอร์เลยนะครับ เมื่อวานมีนักลงทุนที่เพิ่งเข้าตลาดแล้วไปเล่นตัวนี้ก็ร้องจากกันเลยนะครับ แต่เราจะมาอธิบายเรื่องหลักการ risk reward นิดนึงว่าเฮ้ยหุ้นมันฟลอร์เราทำกำไรจากมันได้อย่างไรบ้างนะครับ เมื่อวานเขาปิดไปฟลอร์ที่ 1.8 ซึ่งเราเองเนี่ยก็คาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมาเล่นที่ใกล้ๆฟลอร์อีกนะครับ ประเด็นคือว่าถ้าถามว่าอ้าวแล้วหุ้นฟลอร์เราจะไปซื้อได้ยังไง ตรงนี้คือฟลอร์ใช่ไหมครับ อยู่ที่ประมาณ 1.24 นะครับ ตรงนี้เป็นฟลอร์เลย แล้วถามว่าแล้วเราจะทำกำไรจากตัวนี้ได้ยังไงนะครับคำตอบก็คือว่ามันฟลอร์ติดกัน 2 วันแบบนี้ เมื่อวานมันฟลอร์ติดพื้นเลย วันนี้มันมีโอกาสที่จะฟลอร์และเด้งกลับนะครับ การทำ risk reward ของเราเนี่ย risk reward มันคือการจำกัดเรื่องความเสี่ยงนะครับ และเป้าในการทำกำไร ตัวนี้ทำไมถามว่าอยู่ที่ฟลอร์เราเล่นได้ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ฟลอร์ 1.24 เราตั้งราคารับไว้ที่ 1.25 ใช่ไหมครับ โอกาสที่เราจะขาดทุนก็มีแค่สตังค์เดียวนะครับ สมมติเราเข้าไปร้านหุ้น สตังค์เดียวเราก็เสียเท่าไหร่ 10,000 ใช่ไหมครับ แต่โอกาสได้เนี่ยที่ฝั่งขาขึ้นของมันนะครับ จากราคาใกล้ฟอร์ เทียบกับระยะทางที่ไปใกล้ ceiling เนี่ย ตัวเปอร์เซ็นต์ที่มันไปใกล้ ceiling เนี่ยมันอยู่มากกว่า เปอร์เซ็นต์ reward มันมากกว่า risk เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ากลยุทธ์เล่นที่ฟอร์เงี้ยครับ เราจะเล่นจำนวนหุ้นที่มากเข้าไปที่ฟอร์หรือก่อนฟอร์นะครับ แล้วถ้ามันเด้งขึ้นมาเลยจุดที่เราซื้อ อาจจะประมาณ 2-3 ช่องเนี่ยก็ยังทำกำไรขายจากมันได้นะครับ ก็เข้าไปเป็นรอบเป็นรอบ แต่ว่า เล่นแบบนี้ก็คือไม่ถือเกิน ในวันนะครับ ประเด็นที่เราจะพูดถึงเราไม่ได้บอกให้มาเล่นหุ้นที่ฟลอร์แต่ประเด็นที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้มันคือเรื่อง risk reward นะครับ ถ้าเราจำกัดความเสี่ยงของเราได้คือทางแพ้เรามีน้อยกว่าทางชนะ หุ้นตัวนั้นเนี่ย ก็น่าลงทุนเพราะเราจำกัดความเสี่ยงได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราเรียนรู้ พลิกวิกฤตเป็นโอกาส เรียนรู้เรื่องความเสี่ยงเป็นแค่ไหนนะครับ ในการเล่นหุ้น ในการลงทุนเนี่ยเรื่อง risk reward เนี่ยสำคัญมากที่สุดใครซื้อแล้วไม่รู้จุดเข้า ไม่รู้จุดคัดเนี่ย ก็ จะมีความเสี่ยงสูงนะครับ จุดแรกที่เวลาเราพูดกันตอนทำแผนเลยก็คือราคาที่เราจะเข้ากับ จุดที่เราจะ stop loss นะครับ เพื่อจำกัดความเสียหายของพอร์ตเราไว้แค่นั้นนะครับ ถ้าเรามีโอกาสในการ เสี่ยงน้อย แล้วถ้ามีโอกาสได้มากกว่าความเสี่ยง จุดนั้นนะถึงจะเป็นจุดที่เรากล้าเข้าไปทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่อง risk reward กับเพื่อนๆไว้นะครับ ไว้ถ้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะ นำหนังสือของพี่มาร์ค มาเล่าให้ฟังถึงเรื่อง risk reward นะครับว่า มุมมองเรื่องนี้สำคัญแค่ไหนจุด stop loss ทำไมถึงสำคัญนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้เราลาไปก่อน พรุ่งนี้เรามาลุ้นด้วยกันว่าขอให้กองเขาดันต่อนะครับ ครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ